กลิ่นนั้นสำคัญชะไหน ใครมีกลิ่นหนักๆ ต้องฟังวิธีแก้ที่คลิปนี้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พบครูอ้อหมอเส็งอีกแล้วนะคะ ใครที่มีกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นรักแร้กลิ่นในที่ลับกลิ่นในช่องที่เราแบบว่าไม่อยากให้ใครได้กลิ่นนะคะกลิ่นเท้ากลิ่นสาบผู้สูงอายุกลิ่นตลบอบอวนออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะคุณรู้ไหมคะว่ากลิ่นเนี่ยมันทำให้เราอะสามารถที่จะรู้ได้ว่าคุณอาจจะป่วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นกลิ่นเนี่ยบางทีตัวเราเองอะเราอาจจะไม่รู้ค่ะว่าเฮ้ยเรามีกลิ่นนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราชินนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าคุณมีกลิ่นปากกลิ่นปากนะคะกลิ่นปากเนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นถึงว่าคุณนะอาจจะมีโรคทางช่องปากนะคะตั้งแต่ลำไส้ขึ้นมาเลยค่ะนะคะหรือไม่ก็เป็นอวัยวะด้านในอะค่ะมันออกมาเพราะการอักเสบนะคะแล้วก็กลิ่นตัวนะคะกลิ่นที่เป็นกลิ่นเหงื่อนะคะหรือว่าใครมีกลิ่นที่บริเวณช่องเอ่อช่องคลอดหรือที่ลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณรู้เลยไหมคะว่าการที่มีกลิ่นพวกนี้ค่ะก็แสดงให้ว่าคุณอาจจะมีโรคต่างๆได้นะคะซึ่งเกิดจากการอักเสบด้านในค่ะแต่วันนี้นะคะครูมีสามวิธีนะคะมาช่วยนะคะหรือว่ามาแก้ไขให้คุณนั้นกลิ่น ต่างๆเนี่ยลดลงถึงหายไปนะคะนั่นก็คือนะคะวิธีที่หนึ่งค่ะคุณรู้เลยไหมคะการมีกลิ่นต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอาหารที่คุณทานค่ะโดยเฉพาะอาหารรสจัดนะคะแล้วก็เนื้อสัตว์แดงๆนะคะอาหารรสจัดเนี่ยบางคนเนี่ยชอบกินเครื่องเทศค่ะหรือว่าทานโอ้โหแบบมาแบบชุดใหญ่อะค่ะคือใส่พริกเยอะๆหรือใส่อาหารที่แบบว่ามีเครื่องเทศเยอะๆนะคะพวกนี้เมื่อเวลาคุณคุณกินสะสมไปนานๆนะคะ ของเผ็ดของร้อนวิ่งผ่านลงไปในในในท้องเราเนี่ยนะคะมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบได้ในในระยะเวลายาวนานนะคะเมื่อเอ่อมีการสะสมเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะมันก็จะเกิดเป็นเชื้อต่างๆนะคะต้องออกมาทางลมหายใจอะค่ะเวลาคุณหายใจออกมาอย่างเงี้ยค่ะหรือคุณพูดออกมาอย่างเงี้ยค่ะบางทีเพื่อนก็หันหน้าหนีเลยนะหรือกลิ่นที่ช่องคลอดนะคะหรือคุณมีตกขาวเยอะไงมีแบคทีเรียเยอะไงจากอาหารที่คุณกินนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลเรื่องอาหารให้ดีค่ะคุณต้องงดอาหารรสจัดและเนื้อสัตว์แดงๆเพราะในเนื้อสัตว์เนี่ยก็มีสารบางอย่างที่ทำให้เกิดกลิ่นได้ค่ะส่วนวิธีที่สองที่คุณจะต้องแก้ไขตัวเองนะคะก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีน้ำหนักตัวเกินค่ะหรือว่ามีไขมันพอกตัวเยอะๆค่ะพวกนี้ค่ะก็จะมีเหงื่อออกมานะคะซึ่งเหงื่อที่ออกมาจากข้างในอะค่ะก็เกิดจากอาหารที่คุณกินเยอะใช่ไหมคุณก็อ้วนใช่ป่ะแล้วไขมันมันออกมาเยอะใช่ป่ะแล้วเนื้อมันพับๆอะคุณนึกออกป่ะเวลาเนื้อมันพับๆตามร่างกายอะค่ะแล้วเหงื่อออกมาอีกนะคะโอ้โหบอกเลยว่ามันจะเกิดกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นที่แบบแม้กระทั่งกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นเท้าเนี่ยก็มีได้นะคะส่วนวิธีการแก้ไขที่สามค่ะคุณจะต้องนะคะเขาเรียกอะไรนะดับพิษ ดับกลิ่นในร่างกายทำให้อาการอักเสบต่างๆในร่างกายของคุณนั้นลดลงแล้วขับออกมาทางทวารทั้งห้านะคะอาจจะต้องทานสมุนไพรนะคะสมุนไพรขมิ้นชันหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันขับของเสียออกมานะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะต้องทำให้ลดอาการข้างในคุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณมีกลิ่นเนี่ยมันไม่มีความเป็นคนที่มีเสน่ห์เลยอะค่ะเพราะว่าไม่มีใครอยากคุยกับคุณไงนะคะ และวันนี้ค่ะถ้าใครที่มีกลิ่น หนักมากๆเลยนะคะแล้วก็หาวิธีมาร้อยแปดพันเก้าร้อยแปดพันประการแล้วยังหาไม่เจอนะคะคุณสามารถ add ไลน์หมอเส็งนะคะหมอเส็งเวิลด์นะคะ add ไลน์หมอเส็งเวิลด์นี้นะคะแล้วก็ติดต่อเข้ามาหาผู้เชี่ยวชาญค่ะหรือคุณสามารถที่จะบอกอาการของคุณนะคะใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะว่าคุณมีกลิ่นมากนะคะแล้วก็ อยากที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ กลิ่นนั้นสำคัญชะไหนนะคะมีกลิ่นหนักมากก็ไม่ดีนะคะวันนี้ครูมาด้วยวิธีการแก้ปัญหาให้ทุกคนแล้วนะคะและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะว่าครูจะมาบอกอะไรนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ